Audio Jungle.
สวัสดีครับ ช่อง SPORT FAN99 นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะฮะ วันนี้ก็วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม A นะฮะ เป็นคู่ระหว่างไอซ์แลนด์นะฮะ เจอโปรตุเกสคู่นี้แข่งตี 2:45 ครับ ก็ผลงานเจอกันมา 5 เกมหลังตั้งแต่ปี 1995 นะครับ เป็นโปรตุเกสชนะ 3 และเป็นไอซ์แลนด์นะครับ ชนะ 2 เกมครับ ก็ถือว่าสู้ได้นะไอซ์แลนด์นะ ไม่ขาดเลยนะครับ 6 เกมหลังโปรตุเกสครับชนะถึง 5 เกมนะแพ้เกมหนึ่งนะฟอร์มค่อนข้างดีเหลือเกินนะครับส่วนไอร์แลนด์ครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับเพราะแพ้เกมเดียวนะเสมอถึง 3 เกมชนะ 2 เกมนะครับ โปรตุเกสชนะติดต่อกัน 5 เกมหลังสุดแล้วนะฮะถือว่าใช้ได้เลย ผลงานเจอกันมาโปรตุเกสเปิดบ้านชนะ 2-1 เปิดบ้านชนะ 5-1 นะแล้วก็ไอร์แลนด์เปิดบ้านชนะโปรตุเกส 1-0 โปรตุเกส ชนะไอร์แลนด์ 3-0 และไอร์แลนด์ครับเปิดบ้านชนะโปรตุเกส 1-0 แปลว่าฟอร์มในบ้านไอร์แลนด์ไม่ธรรมดานะเว้ยอย่าได้ประมาทไปนะฮะวันนี้นะฮะ ผลงานชุดหลังไอร์แลนด์ชนะกาตาร์นะเจ้าภาพฟุตบอลโลกไป 4-0 ครับแล้วก็ชนะอาเซอร์ไบจาน 3-0 นะฮะเก็บ clean sheet ได้ 2 เกมนะแล้วมีเสมอเซอร์เบีย 1-1 โอเคส่วนโปรตุเกสชนะลักเซมเบิร์ก 5-0 นะโหดเหลือเกินชนะกาตาร์ 3-0 แล้วก็ชนะอาเซอร์ไบจาน 3-0 ครับก็น่าเชียร์อยู่นะดูเด็ด3เกมหลังไม่เสียประตูนะยิงรวมกันถึง11 ลูกเลยนะฮะมาดูน้ำคู่นี้กันหน่อยราคาเป็นไงราคาเปิดมาสกอร์สูง2ลูกครึ่งให้กดสูงได้นะน้อยลงโอเคคู่นี้กดสูงที่2ลูกครึ่งได้นะครับส่วนแฮนดิแคปต่อรองโปรตุเกสต่อลูกควบนะราคาทรงๆเลยผมจะเป็นลองไอร์แลนด์นี่แหละสถิติมันดูว่าไอร์แลนด์เล่นในบ้านไม่ธรรมดานะ ส่วนราคาเย่าเยือนโปรตุเกสไหลลงนิดนึงนะจาก 1.36 เป็น 1.33 ครับคู่นี้ก็ราคาไหลไปทางโปรตุเกสนิดนึงนะก็เชียร์โปรตุเกสได้นะเดี๋ยวไปดูราคาอีกทีนึงโอเคคู่นี้เปิดมา3ราคานะโปรตุเกสต่อลูกคู่กับเว้ย ได้ 0.8 นะ ถ้าลองอ่ะ ลองได้เต็มลองลูกครึ่งลองลูกครึ่งเลยคู่นี้ผมคิดว่าไอร์แลนด์เล่นในบ้านใช้ได้นะจัดไปเลยนะเมื่อวานบวกมา 2,400 นะสนใจก็ตามมาได้เลยนะฮะอ่ะจัดไปเลยคู่ละ 2,000 คู่นี้ลองไปเลยไอร์แลนด์ลูกครึ่งนะฮะคิดว่า มีโอกาสเสมอด้วยนะโอกาสแพ้ลูกหนึ่งก็ได้ตังค์แล้วนะครับจัดได้เลยที่ไอร์แลนด์ในบ้านนะฮะส่วนคู่ที่2ก็จะไปที่ฟุตบอลโลกแล้วเขาเลือกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ระหว่างโรมาเนียเจอไอซ์แลนด์นะฮะคู่นี้แข่งตี 2:45 นะครับผลงานเจอกันมา2เกมก็มีชนะคนละ1เกมนะครับ ผลงานช่วงหลังครับของไอซ์แลนด์นะฮะก็6เกมหลังเนี่ยมีชนะเกมเดียวเท่านั้นนะฟอร์มไม่ดีนะแพ้2เสมอ3นะครับด้านโรมาเนียในบ้านเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ด้านเจ้าบ้านครับโรมาเนีย 6 เกมหลังใช้ได้นะชนะถึง 3 เกมเสมอเกมหนึ่งครับมีหลุดแพ้ 2 เกมเท่านั้นนะครับผลงานเจอกันมาเป็นโรมาเนียไปชนะนะไอซ์แลนด์ในบ้าน 2-0 แล้วก็ไอซ์แลนด์เปิดบ้านชนะโรมาเนีย 2-1 ครับฟอร์มช่วงหลังโรมาเนียมีชนะอาร์เมเนีย 1-0 มีแพ้เยอรมัน 2-1 แล้วก็เสมอนอร์ทมาซิโดเนีย 0-0 ครับด้านไอซ์แลนด์เปิดบ้านชนะลิกเกอร์สไตน์ 4-0 ครับมีเสมอนะอาร์เมเนีย 1-1 นะฮะแล้วก็แพ้เยอรมัน 0-4 ครับเจอทีมใหญ่ก็ไปไม่ไหวเหมือนกันนะไอซ์แลนด์นะฮะราคาเปิดมาสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งนะ2ลูกครึ่งกดสูงได้นะเดี๋ยวคู่นี้ดู2ลูกควบที2ลูกควบก็น่าจะมีนะ2ลูกกดสูงได้นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปต่อรองครับเจ้าบ้านโรมาเนียต่อครึ่งครบลูกนะ ไหลขึ้นเป็น1ลูกถ้า1ลูกให้ลองนะครับไอซ์แลนด์ได้นะครับโอเค ราคาเย่าเยือนครับเจ้าบ้านจาก 1.60 ไหลลงเป็น 1.53 ครับคู่นี้ให้อยู่โรมาเนียดีกว่าเลือกราคาที่เหมาะสมคิดว่าบวกกันได้นะฮะ ราคาเปิดมาที่โรมาเนียนะต่อ1ลูกได้เต็มครึ่งครึ่งลูกได้ 0.77 ลองได้เต็มนะคู่นี้ผมอยู่โรมาเนียอยู่แล้วเล่นในบ้านครับมีโอกาสชนะสูงเลยเสมอก็เสียตังค์ไปแค่นั้นเองนะฮะจัดโรมาเนียครับมีโอกาสชนะ1ลูกด้วยแล้วมีโอกาสยิงถึง2ลูกนะครับลุ้นโรมาเนียในบ้านแข็งแกร่งกว่าครับเชียร์ได้นะครับทีเด็ด2ตัวครับคู่แรกครับให้อยู่รองนะครับนะไอซ์แลนด์นะคู่แรกครับต่อลูกครึ่งครับคิดว่าแพ้ลูกหนึ่งได้ตังค์เลยนะครับส่วนคู่ที่2ครับให้อยู่โรมาเนียในบ้านครับต่อครึ่งครับลูกเท่านั้นครับคิดว่าจัดกันได้ครับเชียร์โรมาเนียได้เลยครับแนะนำวิธีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้ครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกติดไปนูไม่หน่อยเรามีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจและก็มีหลากหลายราคามากๆท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยนะครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ